อันนี้นะ เฮียแล้วของมาแล้วไง มันต้องเป็นสามถึงแปดก่อนถูกป่ะ เพราะว่ามันเริ่มจากสามถึงแปดเนี่ยมันไกล หนึ่งชิ้นแรกสามถึงแปดผมไม่เอาอะไรมาก ผมขอแค่บวกเจ็ดก็พอครับ เฮ้ย ฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่น FC ONLINE ให้เก่งขึ้น หรืออยากจะรู้พื้นฐานในเรื่องเกมรับเกมรุกต่างๆเนี่ย สามารถมาลงคอร์สผมได้นะครับ ผมมีคอร์สสอนแนวทางการเล่นอยู่ครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อชั่วโมงนะครับ นี่ครับ การันตีดีขึ้นแน่นอน ทัก inbox มาได้เลยนะครับ ฟิโก้น่าจะเก่งมาก อุ้ยดูของดีน้อง ร่ำรวยอยู่แล้วดิตอง ไม่มีร่ำร้องครับ สรุปเอานี้ใช่ไหม บอกแปดร้อยใช่ไหม ถามเพื่อความชัวร์อีกที นี้นะ เฮียแล้วของมาแล้วไง อ่ะ พร้อมละ มาครับ pass ผมครบสักทีนะสำหรับเดือนสิงหาคมนะครับ มีทั้ง Battle Pass แบบพรีเมียมแล้วก็ standard ซึ่งครบทั้งสองอันแล้วเรียบร้อย แล้ววันนี้ผมจะมา บอกว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มกับที่ผมเติมไป ห้าร้อย บาท แล้วก็ pass ทั้งสองอัน ขออนุญาตเริ่มที่อันนี้ก่อน ใช่ไหมหรืออันนี้ สามถึงแปดต้องเป็นนี้ก่อนใช่ไหม มันต้องเป็นสามถึงแปดก่อนถูกป่ะ เพราะว่ามันเริ่มจากสามถึงแปดเนี่ยมันไกล หนึ่งชิ้นแรกสามถึงแปดผมไม่เอาอะไรมาก ผมขอแค่บวกเจ็ดก็พอครับ เฮ้ย ไฟ เอส พี แอล อังกฤษ อาร์ บี ลีเจมเหรอ ดีใจปะวะ ก็ดีใจนะมันขายได้ลิฟาเมนโต้อะ ก็ถือว่าโอเควะ มันขายได้สองหมื่นเก้าอ่ะ เที่ยนี่สามถึงแปดก็เปิดหัวมาดีแล้วครับน้อง อ้าวเรื่อง แล้วไปต่อครับ ปอปลา ปอปลาปิติยินดี ไฟมา แชทเงียบรู้กัน คืออะไรอะอิจฉาเหรอ แชทเงียบนี่คืออิจฉากันใช่ไหม ไม่เป็นไรมัน เชี่ยมันอยากออกแค่นั้นก็พอ รู้มือเหรอ อ่าเลขหนึ่งเลขหนึ่ง หกถึงแปด แพ็คนี้ล่ะ ขอไฟอีก ชักแปลกๆ ขอไฟหน่อยน้อง มาแค่พูพี่ไม่สบายใจ ขอแบบว่าไฟตุ้มๆอ่ะ ไฟคอกเลยอ่ะ เอาแบบว่าแสบตาแสบตาไฟ อืม ไอ้เหี้ยแต่กูตีมึงด้วยมึงมาอย่างเงี้ย แต่กูตีมึง ไม่เอาเจ็ดแล้วขอแปด ขอแปดน้อง ขอแปด โดองโดอ้วน ซีดงซีดามันลงมัดลิด ขอไฟหน่อย ไฟ ขอเจ็ดไอสัตว์ ขอแปดครับขอโอ้โหไอ้แค่ไม่เหลือสุดท้ายก็ต้องแปดอยู่ดี อืม สามใบสุดท้าย ถ้าเป็นอาเทียนก็ขอกุลิตขอโดผอมเลยนะ ก่อนที่คำว่าชิ้นอ่ะอ่ะผมเทสให้คำว่าชิ้นหนึ่งอัน เอช จี ก็ขอบุคโยซาก้าเฟเดริโกเชียซ่า ไม่เอายี่สิบสาม เอช อาร์ ไม่เอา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  ฟับ อาเทียนเอ้ยฮอลแลนด์ โอ้โหไอ้เหี้ยส่งสองร้อยแน่เลย ไม่ใช่ด้วย ผู้ใดอ่ะ นี่ไงชิ้น ไอ้เหี้ยหมูเลน เฮ้ยผมว่าต้องใช้สูตรมุมโค้งแหละมุมงงแหละเอ็งเห็นไหมเอ็งเห็นพี่เล็งว่าแล้วไปโอ้เหี้ยกดว่าวด้วย ไม่เอาไม่เอายี่สิบสาม เอช อาร์ อาเทียนอีกแล้วสเปน ถ้าแบ็คขวานี่โง่มาเลยผมจำได้ คาปา คาป้า อ้ายแล้วมันล็อกแต่อาเทียนหรือไงวะเอาขอรีหน่อย เอช จี มันไม่มาเลยหรอ แม่งมาอาเทียน เกินไปน้อง หนักกูบอกให้